อ่ะก่อนที่จะขึ้นเลขเลขยกกำลังนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของเลขยกกำลังตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะดูข้อตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าเลขยกกำลังเนี่ยเราก็ให้ a b เนี่ยนะคะ โดยที่ a กับ b เนี่ยที่เป็นฐานเนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็ m กับ n เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มนะคะ โดยที่มีค่าไม่เท่ากับศูนย์เช่นกันอ่ะกรณีแรกเขาบอกว่าถ้า a ยกกำลัง m เนี่ยคูณกับ a ยกกำลัง n กรณีที่ฐานเหมือนกันก็คือฐานเป็น a เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการคูณกันก็คือเอาจำนวนเลขยกกำลังเนี่ยมาบวกกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าการคูณกันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเครื่องหมายที่เป็นบวกใช่ไหมคะ อ่าเลขคูณเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่า สัญลักษณ์แทนการคูณ เพราะฉะนั้นถ้าเราพลิกนิดนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นบวก เพราะฉะนั้นให้จำไว้ว่าถ้าฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นสองกำลังห้าคูณสองกำลังสองเห็นไหมคะสองฐานเหมือนกันใช่ไหมคะสองฐานสองเหมือนกัน แล้วเลขยกกำลังคือห้ากับสองเพราะฉะนั้นถ้าคูณกันก็เอาเลขยกกำลังมาบวกกันก็กลายเป็นสองกำลังห้าบวกสองเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สองกำลัง เจ็ดนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราจำตัวนี้ไม่ได้ว่าสูตรมันว่ายังไง เราก็ต้องเอาสองคูณกันห้าครั้งมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ไปคูณกับสองคูณกันสองครั้งมีค่าเท่าไหร่จับมาคูณกันนั่นแหละ มันก็จะเสียเวลา เพราะฉะนั้นให้จำตัวนี้ไว้นิดนึง ถ้าฐานเหมือนกัน เอาเลขยกกำลังเนี่ยมาบวกกันเป็นการคูณกันนะคะ ฐานเหมือนกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกัน อ่ะ ก็จะมีกรณีการหาร การหารก็คือ อ่ะ ฐานเหมือนกัน a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n แบบนี้ก็จะเท่ากับเอามันมาลบกันก็คือเอาเลขยกกำลังมาลบกันลองดูสิคะว่าเครื่องหมายของการหารเนี่ยเหมือนลบใช่ไหมคะเนี่ยเหมือนลบ เพราะฉะนั้นก็จับเลขยกกำลังมาลบกันอ่าอย่างเช่นสองกำลังห้าหารสองกำลังสองแบบนี้ ก็เอา สองเอาฐานมาแล้วก็เอาเลขกำลังก็คือห้าแล้วก็มาลบด้วยสองเพราะนั้นห้าลบสองก็เหลือสองกำลังสามนั่นเองนั่นก็คือคำตอบ นั่นคือการหาร นะคะ คราวนี้ก็จะมีถ้าการคูณกัน เลขยกกำลังซ้อนนะคะ อย่างเช่น a กำลัง m ยกกำลัง n อีกทีนึงก็ถ้ามันซ้อนแบบนี้จับมันคูณเข้ามาได้เลยนะคะ จับคูณกันเลย ถ้ามันซ้อนอีกตัวนึงก็จับตัวนี้คูณเข้ามาคูณเข้ามาคูณเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นสองกำลังห้าแล้วก็ยกกำลังสองมันซ้อนแบบนี้ก็เอาสองเนี่ยคูณห้าได้เลยก็กลายเป็นสองกำลังสิบนั่นก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณี a กำลังลบ n แบบนี้มันก็คืออ่าเอาใหม่ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ มันก็คือหนึ่งส่วน a กำลัง n นั่นเอง เวลาย้ายขึ้นไปย้าย a กำลัง n เนี่ยขึ้นไปคูณกับหนึ่งก็จะกลายเป็นแบบนี้หนึ่งคูณ a กำลัง n แต่ข้างล่างเนี่ยกำลังเป็นบวกเวลาย้ายขึ้นมาคูณข้างบนแล้วก็กำลังจะกลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นมันก็คือหนึ่งคูณ a กำลัง n หรือเขาจะไม่นิยมเขียนหนึ่งข้างหน้าก็คือ a กำลังลบ n นั่นเองก็คือตัวนี้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสองกำลังลบห้ามันก็คือ หนึ่งส่วนสองกำลังห้านั่นเองแบบนี้เวลาอยู่ข้างบนเป็นลบย้ายลงมาข้างล่างจะเป็นบวกอ่ะแต่ถ้ากรณีบอกว่า หนึ่งส่วนสิบกำลังสองแบบนี้มันก็คืออะไรเอาสิบกำลังสองเนี่ยย้ายขึ้นมาคูณกับหนึ่งข้างบนกำลังเนี่ยจะเป็นตัวตรงข้ามถ้าเป็นบวกก็จะกลายเป็นลบก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณด้วยสิบกำลังลบสองแบบนี้หรือมีค่าเท่ากับสิบกำลังลบสองนั่นเองนะคะ นั่นคือหลักการของเลขยกกำลังอ่ะก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเป็น a กำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งอย่างเช่นสองกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งหรือสิบกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งอะไรก็ตามถ้ากำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งแต่ถ้าสิบกำลังหนึ่งจะมีค่าเป็นเป็นเท่าไหร่คะสิบกำลังหนึ่งก็มีค่าเป็น เป็นสิบนะคะสิบกำลังหนึ่งมีค่าเป็นสิบแต่ถ้าสิบกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งหรือสองกำลังศูนย์อะไรก็ตามที่กำลังศูนย์มันจะมีค่าเป็นเป็นหนึ่งนะคะ อ่าหรือแบบนี้ก็ได้อ่าถ้าเป็นแบบนี้เขาจะเรียกว่า square root สองของสี่แบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีเขียนเลขกำกับไว้ให้จำไว้เลยว่าคือรากที่สองนั่นเองนะคะรากที่สองก็หมายความว่าต้องหาตัวอะไรก็ได้คูณกันสองครั้งที่เหมือนกันด้วยนะตัวที่เหมือนกันคูณกันสองครั้ง แล้วก็ถอดรากมาอย่างเช่น square root สี่รากที่สองนะคะหรือเขาเรียกว่า root ที่สองของสี่แบบนี้ก็คือต้องหาอะไรก็ได้คูณกันให้ได้สองครั้งแล้วเท่ากับสี่จะต้องเป็นตัวเหมือนกันก็คือสองคูณสองเพราะนั้นเราก็ถอดออกมาได้ได้สองแบบนี้นะคะถอดมาตัวเดียวเพราะมันคือ root สองแต่ถ้าเขียนเลขกำกับอย่างเงี้ยก็คือ root สามแบบเนี้ย อ่า root สามของยี่สิบเจ็ดก็คือต้องหาอะไรก็ได้คูณกันสามครั้ง แล้วก็ถอดออกมาได้ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นสามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสามก็คือยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้แล้ว เราก็ดึงออกมาได้ตัวหนึ่งแบบนี้เพราะว่ามันเป็นรูทสามอ่ะหรืออย่างเช่น ยี่สิบห้าแบบนี้ใช่ไหมคะยี่สิบห้าแบบนี้ก็คือรูทสองของยี่สิบห้าเพราะนั้นต้องหาอะไรก็ได้คูณกันสองครั้งเพื่อที่จะถอดถอดรูทออกมาและตัวต้องเหมือนกันด้วยก็คืออะไรคะห้าอ่ะห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าเพราะนั้น รูทของยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับห้านั่นเองเวลาถอดออกมาแล้วนะคะแบบนี้อ่ะคราวนี้เราก็ลองมา ดู ตัวที่เป็นเป็นโจทย์กันบ้างนะคะอ่ะดูเลขยกกำลังอย่างข้อแรกสามกำลังห้าหารสามกำลังสองมีค่าเท่าไหร่อ้าวเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเลขยกกำลังฐานเหมือนกันเนี่ยฐานเหมือนกันเป็นสามเหมือนกันหารกันต้องจับเลขยกกำลังมาลบกันดูสิคะเครื่องหมายหารก็คือลบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จัดการเลยสามกำลังห้าเนี่ย หารกับสามกำลังสองมันก็คือสามกำลังห้าเนี่ยเอาเลขยกกำลังมาลบกันลบสองก็จะกลายเป็นสามเหมือนเดิมเป็นฐานเหมือนเดิมและห้าลบสองก็เหลือ สามใช่ไหมสามกำลังสามเพราะฉะนั้นในคำตอบมีเปล่าไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็จัดการเลยสามกำลังสามมันก็คือเอาสามคูณกันสามครั้งอ่าสามคูณสามเป็นเก้าใช่ไหมแล้วเก้าคูณอีกสามก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้ององูนั่นเองนะคะก็คือยี่สิบเจ็ด อ่าดูข้อต่อไป อ่าข้อนี้ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบกำลังห้า มีค่าเท่าไหร่ แบบนี้ก็ง่ายๆเลยจะสอนวิธีคิดลัดนะคะ เจ็ดจุดห้า เนี่ยทำให้เป็นจำนวนเต็ม เจ็ดสิบห้า เราจะสังเกตเห็นว่าเราเลื่อนจุดไป หนึ่ง จุด ถ้าเลื่อนจาก เจ็ดสิบห้า ไป เอ้ย เจ็ดจุดห้า มาเป็น เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นเราเลื่อนไปข้างหลังใช่ไหมคะ ให้จำไว้กำลังจะเป็นลบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มาคูณกับ สิบกำลังห้า เพราะฉะนั้น เป็นยังไงคะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ เจ็ดสิบห้า เหมือนเดิมใช่ไหมเราเลื่อนมาแล้ว แล้วก็คูณกับ สิบกำลังอะไรคะ ลบหนึ่ง บวกกับห้าใช่ไหมลบหนึ่งบวกห้าก็จะเหลือสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เจ็ดสิบห้าเนี่ยคูณสิบกำลังสี่แบบนี้ก็หมายความว่าใส่ศูนย์ไปเลยสี่ตัวอ่าเจ็ดสิบห้า ศูนย์ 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 ศูนย์แบบนี้นะคะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อข้ององูนั่นเองนะคะหรือใครจะไม่คิดแบบนี้ก็ได้จะคิดอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เอออย่างเช่น หรือจะคิดแบบนี้แหละเจ็ดสิบห้าคูณสิบกำลังห้ามันก็คืออะไร อ่าก็ใส่ศูนย์ไปห้าตัวใช่ไหมคะจับคูณกันเนี่ยลองสิลองเลื่อนจุดมาหนึ่งจุดไอ้นี่ก็หายไปหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นก็เหลือศูนย์ สี่ตัวมันก็คือเจ็ดสิบห้าแล้วใส่ศูนย์ไปสี่ตัวก็ตอบงองูอยู่ดีนะคะ อ่าดูข้อที่สามข้อที่สามแบบนี้ก็ไม่ยากยี่สิบห้าคูณสิบกำลังลบสามมีค่าเท่าไหร่ยี่สิบห้าคูณสิบกำลังลบสามก็หมายความว่าอย่างนี้ เราก็ลองดูอ่าในในที่นี้มันเป็น ทศนิยมใช่ไหมอ่าเราลองดูนะถ้ายี่สิบห้าเนี่ยเราจะทำให้เป็น สองจุดห้า ถ้าทำให้เป็น สองจุดห้า มันจะคูณสิบกำลังอะไรคะ ถ้ายี่สิบห้าอ่าทำให้เป็น สองจุดห้า ก็จะกลายเป็นสิบกำลัง หนึ่งใช่ไหมสิบกำลังหนึ่งก็คือสิบอ่าลองดูนะ สองจุดห้า คูณสิบจะได้เท่ากับยี่สิบห้าจริงไหม สองจุดห้า คูณสิบนะ สองจุดห้า คูณสิบ อ่าเท่ากับยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบห้าเราแปลงออกมาเป็นเลขยกกำลังแบบนี้ได้ก็คือ สองจุดห้า คูณสิบกำลังหนึ่งแล้วก็คูณกับสิบกำลังลบสามใช่ไหมเพราะฉะนั้นบอกแล้วการคูณเลขยกคูณกันเลขยกกำลังเนี่ยจับมาบวกกันใช่ปะคูณก็เหมือนเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สองจุดห้า เนี่ยคูณสิบกำลังหนึ่งเนี่ยบวกด้วยลบสามใช่ไหม ลบสามบวกหนึ่งอ่าก็จะเหลือเท่ากับอ่า สองจุดห้า เหมือนเดิมคูณสิบกำลัง ลบสองนั่นเองเพราะฉะนั้นสิบกำลังลบสองเพราะฉะนั้นเราก็ใส่จุดเข้าไปอีกสองจุดอ่าเลื่อนไปเลยนะอ่าใส่มาหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า ตัวนี้ก็จะเหลือลบหนึ่ง แล้วก็เลื่อนไปอีกจุดหนึ่งก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็ ลบหนึ่งนี่ก็หายไปพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นั่นเองนะคะก็คือข้อนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า หรือถ้าไม่คิดแบบนี้คิดอีกอย่างหนึ่งก็ได้คิดแบบนี้ก็ได้ก็คือยี่สิบห้า เนี่ย คูณสิบกำลังลบสามเราบอกแล้วถ้าเราย้ายลงมาหารเนี่ยกำลังจากลบก็จะกลายเป็นบวกถ้ากำลังเป็นบวกมันก็จะกลายเป็นลบมันก็จะกลายเป็นสิบกำลังสามใช่ไหมหรือยี่สิบห้าเนี่ยหารสิบกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองก็ลองหารดูถ้าหารกันออกมามันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ อ่ะ โทษทีนะคะไม่ใช่ขอไข่ต้องคำตอบต้องคอควายนะคะ